วิธีแต่งแรมก็คือว่าเราปัดให้มันเงาขึ้น เพราะว่าไอตัวเนื้อแรมที่มาเนี่ย เขาทำมาเป็น anodize type ซึ่งผมไม่รู้ว่า type อะไรนะ แต่มันหยาบอะมันฝืดๆ เวลาที่ป้อนลูกเข้าอะแล้วทีนี้บางทีลูกบ้านเรานะมันที่ปลายมันเย็นๆอะ มันจะชอบไปบี้เข้ากับไอ้หน้าแรมที่มันสักๆพวกเนี้ยมันทำให้ลูกมันติดเพราะนั้นเราก็ มาปัดให้มัน เงาขึ้นนะโดยใช้ไอ้ลูกกระดาษทรายแล้วก็ไอ้ยางสีเขียวตัวเนี้ยครับเป็นยางขัดแม่พิมพ์นะ คือวิธีการการแต่งเนี่ยก็คือว่าแต่งให้ขอบมัน ขยายออกแล้วก็ให้มันบางขึ้น แล้วก็ให้มันมีความราบเรียบนะครับ เวลาจังหวะป้อน กระสุนเข้ารังเพลิงอ่ะมันจะได้ไม่สะดุดโดยเฉพาะกับลูกปลายที่เป็น ทำมาแบบจีบพับจีบนะครับที่ปลายมันอ่ะปลายมันจะบูบูบีบีหน่อย จากนั้นมันจะชอบมาติดตรงนี้นะครับเพราะนั้นการแต่งนี้ก็จะช่วยลดปัญหาตรงนั้นลงได้นะครับ สำหรับในคลิปต่อไปนะครับก็จะมาอธิบายเรื่องการแต่งขอบรังเพลิงนะครับ ซึ่ง ตัวนี้สำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราแต่งแล้วเปิดออกเข้าไปเยอะเนี่ย เวลายิงแล้วริมหรือขอบของปลอกกระสุนมันจะบวมนะครับ ตัวนี้สำคัญมากติดตามในคลิปต่อไปนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้รอดูคลิปต่อไปครับผม